รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ ที่เป้กับคุณพ่อและทีมงานเดินทางอยู่บนเรือเควสไปสำรวจหมู่เกาะสวาบัตที่ขั้วโลกเหนือในดินแดนของประเทศนอร์เวย์ค่ะ คุณพ่อเล่าต่อสิคะว่าวันนี้เรามีกำหนดการอะไรบ้างคะ
ก็เรือเควสก็เดินทาง ทั้งคืนเหมือนกันนะ ขึ้นเหนือ แล้วก็ไปยังจุดหมายต่อไปก็คือ Bråsvellbreen Bråsvellbreen เนี่ยเป็นธารน้ำแข็งขนาดมหึมาเลย และเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่น้ำแข็งที่มีชื่อว่า Austfonna Ice Cap ซึ่งอยู่บนเกาะ Nordaustlandet ซึ่ง มีอาณาเขตกว้างใหญ่มากเลย และเกาะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสวาลบาร์ด
ตั้งแต่ไปเที่ยวมาเนี่ยเป้ไม่เคยเห็นธารน้ำแข็งใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ที่เคยไปมาก็ที่อุทยานแห่งชาติธารน้ำแข็งที่อาร์เจนตินาซึ่งเป็นมรดกโลกด้วยก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ที่นี่มองไปที่ไหนเนี่ยก็เห็นแบบธารน้ำแข็งมองลิบตาเลยค่ะ
ใช่ก็เพราะว่า ธารน้ำแข็ง Bråsvellbreen เนี่ย สูง ยี่สิบ เมตรนะ และความกว้างเนี่ยยาวถึง สองร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าขนาดใหญ่มาก และช่วงที่เราไปนะเป็นฤดูร้อน ก็บางส่วนของธารน้ำแข็งเริ่มละลาย แล้วก็กลายเป็นน้ำตก หลายสายด้วยกันไหลลงสู่ทะเลทำให้เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตา เดี๋ยวเรา ไปดูวิดีโอกันของธารน้ำแข็ง Bråsvellbreen ท้องฟ้าอันแจ่มใสมีเมฆบ้างเล็กน้อย และแสงแดดแรงจ้าแต่เช้า ทำให้ดาดฟ้าตลอดลำเรือเต็มไปด้วยผู้โดยสารทุกคน ที่ออกมาชมธารน้ำแข็งบราสเวลบรีนและถ่ายภาพกันอย่างคึกคัก ธารน้ำแข็งบราสเวลบรีนเป็นส่วนหนึ่งของออสฟอนนาไอซ์แคป ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ถึง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ส่วนบนของออสฟอนนา มีลักษณะเป็นโดม ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสาม เมตร พวกเราอยู่บนเรือเควสซึ่งแล่นผ่านธารน้ำแข็งบรัสเวลบรีนไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าก็ยังไม่สุดความกว้างของธารน้ำแข็งสายนี้นะครับ ขณะเดียวกันเราก็สอดสายสายตามองหา สัตว์ป่าเพื่อจะถ่ายภาพ ก็แต่ปรากฏว่า บนธารน้ำแข็งบรัสเวลบรีนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยแม้กระทั่งนกสักตัวก็ไม่เห็นบินผ่านพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้ แต่เราก็ได้ภาพของทิวทัศน์ที่สวยงามเพราะว่ามีน้ำตกหลายสายเนี่ยไหลลงสู่ทะเล ขณะที่ผู้โดยสารกำลังเพลิดเพลินกับการชมและถ่ายภาพทิวทัศน์ของธารน้ำแข็งบลัสเวลบรีน ทางสภาเดินเรือก็ประกาศทางเครื่องกระจายเสียงได้ยินไปทั่วทั้งเรือว่าพบหมีโพล่าตัวหนึ่งอยู่บนภูเขาน้ำแข็งข้างหน้าทางกราบขวาของเรือความโกลาหลก็เกิดขึ้นบนเรือทันที เมื่อผู้โดยสารทุกคน ต่างก็รีบออกมาจากห้องพัก ห้องนั่งเล่นและดาดฟ้าเรือ มุ่งหน้าไปยังหัวเรือเพื่อดูหมีโพล่าตัวแรกที่พบ ผู้ที่ถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอต่างก็เดินไปเดินมา พยายามหามุมที่ดีที่สุด หมีโพล่าเป็นสัตว์นักล่า ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีน้ำหนัก สามร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม มีลำตัวยาว เมตรแปดสิบถึงสองเมตรหกสิบ ล่าและกินแมวน้ำเป็นอาหารหลัก แต่ก็กินซากสัตว์ต่างๆด้วย หมีตัวนี้ที่พบบนภูเขาน้ำแข็งในเดือนสิงหาคม รอเวลา ให้ทะเลกลายเป็นน้ำแข็งในฤดูหนาว ซึ่งเริ่มในเดือนตุลาคม เพื่อออกล่าแมวน้ำ ซึ่งจะมารวมฝูงและอาศัยอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง ทำให้ง่ายต่อหมีโพล่าในการล่าแมวน้ำ หมีโพล่าถูกจัดให้เป็นสัตว์ทะเล หรือ Marine Mammal ชนิดหนึ่ง ถึงแม้หมีโพล่าส่วนใหญ่จะเกิดบนแผ่นดิน แต่ก็ใช้เวลาอยู่บนแผ่นน้ำแข็งในทะเลเพื่อล่าแมวน้ำ และว่ายน้ำได้ไกลเป็นเวลานาน สหภาพสากลว่าด้วยการอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งมีชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ ยู ซี เอ็น ได้จัดให้หมีโพล่าอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากสภาวะโลกร้อน ทำให้พื้นที่หากินของหมีโพล่าคือแผ่นน้ำแข็งหรือแพ็คไอซ์ ลดลงเป็นผลให้หมีโพล่าล่าแมวน้ำได้น้อยลง จนอยู่ในสภาพขาดอาหารที่จะต่อสู้กับความหนาวเย็นของขั้วโลกเหนือในฤดูหนาวได้ ทำให้จำนวนประชากรของหมีโพล่าลดลงอย่างต่อเนื่อง แล้วลูกรู้สึกยังไงที่ได้เห็นหมีโพล่าเป็นครั้งแรก
ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะเห็นแต่ในภาพถ่ายในหนังแล้วก็ในทีวี แล้วก็เนี่ยคราวนี้ก็ได้เห็นแบบตัวจริงๆนะ แต่ว่ามันดูน่ารักนะคะ ไม่ดุร้ายเหมือนอย่างที่เป็นข่าว
<laughs> แต่ในความเป็นจริงนะ หมีโพล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดชนิดหนึ่งเพราะว่า เขาเนี่ย อาจจะดูไม่ดุร้ายและดูน่ารักอย่างที่ลูกบอกนะ แล้วมักจะเดินเข้ามาหาคน โดยไม่แสดงความดุร้ายและคนก็ไม่ระวังตัว แต่ว่าพอเข้ามาใกล้เนี่ยเขาก็จะจู่โจมและเขากินทั้งสัตว์รวมทั้งคนด้วยเป็นอาหารนะ ที่เมืองลองเยบินที่เราไปก่อนจะลงเรือเนี่ย เขามีป้ายปักไว้ที่ ชานเมือง ป้ายบอกว่าอย่าลืมนำอาวุธไปด้วย แล้วที่ลองเยบินเนี่ยก็มีร้านขายปืนยาวให้เช่าปืนยาวปืนไรเฟิลแรงสูงเนี่ยเพื่อไปป้องกันตัวจากหมีโพล่า
เป้ดูไม่คุ้นตาเลยนะคะ เวลาเห็นไกด์ทุกคนเนี่ยต้องสะพายปืนยาวเวลาที่ลงไป landing เพราะว่าป่าแล้วก็อุทยานที่เป้ไปมากับคุณพ่อเนี่ยทั่วโลกก็ไม่เคยเห็นไกด์ต้องสะพายปืนแม้กระทั่งที่แอฟริกา เพราะว่าเนี่ยที่นั่นก็มีแบบว่าสัตว์นักล่าอยู่หลายชนิด
ใช่งั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูภาพของหมีโพล่าตัวแรกว่าเกิดอะไรขึ้น เขามีป้ายปักไว้ที่ ชานเมือง ป้ายบอกว่าอย่าลืมนำอาวุธไปด้วย
ค่ะ
แล้วที่ลองเยบินเนี่ยก็มีร้านขายปืนยาวให้เช่าปืนยาวปืนไรเฟิลแรงสูงเนี่ยเพื่อไปป้องกันตัวจากหมีโพล่า
เป้ดูไม่คุ้นตาเลยนะคะ เวลาเห็นไกด์ทุกคนเนี่ยต้องสะพายปืนยาวเวลาที่ลงไป landing เพราะว่าป่าแล้วก็อุทยานที่เป้ไปมากับคุณพ่อเนี่ยทั่วโลกก็ไม่เคยเห็นไกด์ต้องสะพายปืนแม้กระทั่งที่แอฟริกา เพราะว่าเนี่ยที่นั่นก็มีแบบว่าสัตว์นักล่าอยู่หลายชนิด
ใช่งั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูภาพของหมีโพล่าตัวแรกว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราได้ถ่ายภาพหมีโพล่าตัวแรกอยู่เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง ภายใต้ท้องฟ้าที่แจ่มใสและแดดแรงจ้า แต่อยู่ดีๆก็เกิดมีลมพัดนำหมอกมาปกคลุมภูเขาน้ำแข็งที่หมีนอนอยู่และหนาขึ้นจนมองไม่เห็นตัวหมี ทางเรือเควสต์จึงตัดสินใจนำเรือออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปคือเกาะ ไอซิสพินเทน เรือเควสต์แล่นเลียบชายฝั่งของเกาะ นอร์ดัลส์แลนเดต ขึ้นเหนือไปยังไอซิสพินเทน ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ แต่คณะสำรวจบอกว่าเกาะนี้มักเป็นที่พักของหมีโพล่า ซึ่งว่ายน้ำจากเหนือลงใต้ในหน้าร้อนเพื่อตามล่าแมวน้ำ และจากใต้ขึ้นเหนือในหน้าหนาวเมื่อทะเลทางเหนือกลายเป็นน้ำแข็ง เราจึงมีโอกาสที่จะพบหมีโพล่าบนเกาะนี้ เรือเควสต์ถึงเกาะไอซิสพินเทนก่อนเที่ยงเล็กน้อย โดยทอดสมออยู่ระหว่างเกาะใหญ่โนดัลส์แลนเดตกับเกาะไอซิสพินเทน ในช่วงบ่ายคณะสำรวจ ก็นำพวกเรา ลงเรือยางไปสำรวจเกาะและตามหาหมีโพล่า ผู้โดยสารทุกคนรวมทั้งผมและทีมงานก็รู้สึกคึกคักขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้พบหมีโพล่าตัวแรกเมื่อเช้านี้ และบ่ายนี้ เราก็หวังว่าจะได้พบหมีโพล่าอีก เดี๋ยวตามไปชมนะครับว่า เราจะพบหมีโพล่าอีกกี่ตัว คณะสำรวจพาผู้โดยสารลงเรือยางไปสำรวจและ landing ที่เกาะไอซิสพินเทน เมื่อแล่นเรือเข้าไปในอ่าวแรกของเกาะ ก็พบหมีโพล่าโตเต็มวัยตัวหนึ่งนอนอยู่บนกองหิมะ เมื่อได้ยินเสียงเครื่องยนต์เรือยาง หมีตัวนั้นก็ลุกขึ้นนั่งดูสักครู่ ก็กลับไปนอนต่อ เพราะรู้ว่าคงล่าพวกเรากินเป็นอาหารไม่ได้ เราวนเรือถ่ายภาพหมีโพล่าตัวนั้นอยู่หลายรอบ จึงแล่นเรือออกจากอ่าวนั้นเพื่อไปสำรวจส่วนอื่นของเกาะต่อไป เป็นหลักปฏิบัติของคณะสำรวจ ซึ่งได้บอกพวกเราไว้ล่วงหน้าว่า ถ้าพบหมีโพล่าอยู่บนเกาะ ก็จะไม่ landing ที่เกาะนั้น เพื่อป้องกันอันตรายจากหมีโพล่า เพราะหมีโพล่าไม่กลัวคนและไม่หนีคน แต่จะเดินเข้ามาหาคน โดยไม่แสดงท่าทางว่าจะทำร้าย แต่เมื่อเข้าใกล้จนประชิดตัว ก็จะจู่โจมทันที โดยที่คนคนนั้นตั้งตัวไม่ทันและหนีไม่ทัน ดังนั้นเมื่อเผชิญกับหมีโพล่า ไกด์จะใช้ปืนพลุยิงขู่ให้หมีกลัวและเดินหนีไป แต่ถ้าหมียังเดินเข้ามาหา จนอยู่ในระยะห่าง สี่สิบ เมตร ไกด์จะต้องใช้ปืนไรเฟิลแรงสูงที่สะพายติดตัวไป ยิงหมีตัวนั้นให้ตายทันที เมื่อเรือของเรา แล่นออกมาถึงปากอ่าว ก็พบหมีโพล่าอีกตัวหนึ่ง นอนอยู่บนโขดหินไม่ไกลนัก ซึ่งเมื่อตอนเข้ามาในอ่าว เราไม่พบหมีตัวนี้ จึงหยุดเรือเพื่อจะถ่ายภาพ แต่ก็ได้ภาพนิ่งเป็นส่วนใหญ่ เพราะที่ปากอ่าวมีลมแรงทำให้มีคลื่นและถ่ายภาพวิดีโอได้ลำบากมาก จึงได้ภาพวิดีโอมาเพียงนิดเดียวครับ แต่ก็ได้ภาพนิ่งมาให้ชมสามภาพเมื่อได้พบหมีโพล่าสองตัวบนเกาะนี้ และได้ถ่ายภาพกันพอแล้ว หัวหน้าคณะสำรวจ ก็นำพวกเรากลับเรือใหญ่ แต่ระหว่างทางก็ได้ถ่ายภาพก้อนน้ำแข็งที่มีรูปร่างลักษณะแปลกตาหลายก้อนจนกลับถึงเรือเควส เป็นอันเสร็จกิจกรรมของวันนี้ กิจกรรมของผมและทีมงาน บนเรือเควสในวันที่สี่ก็สิ้นสุดลงนะครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นหมีโพล่าสามตัวที่เราได้พบ ในวันนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะเรียนว่ายังมีอีกนะครับ ก็คอยติดตามชมภารกิจของเราบนเรือเควสซึ่งเราจะอยู่บนเรือเควสนี่
เขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมี
อีกหลายวันครับ แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน
ล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์
สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนานา